ผมท้ารัฐบาลเลย ถ้าแน่จริงคิดว่าเรื่อง การ <coughs> พนันออนไลน์คนไทยทั้งประเทศเห็นด้วยเนี่ย ผมท้าให้ถามประชาชนเลย
หมายความว่าทำประชามติใช่ไหม
เรื่องเดียวกันไหมอาจารย์ ทำประชามติไปเลยแล้วมันเป็นอำนาจรัฐบาลตามกฎหมายประชามติอยู่แล้ว ว่าเรื่องใดที่มันเป็นปัญหาคำถามข้อใหญ่ที่จะถามประชาชนเนี่ยครม.มีอำนาจไม่ต้องผ่านใครเลยครม.และมีอำนาจขอให้กกต.ทำประชามติได้
แต่คุณท้า
<coughs> และท้าให้ทำตอนนี้เดี๋ยวนี้เลยผมไม่เชื่อว่าคนไทยทั้งประเทศเนี่ยจะกลายเป็นโจรจะเห็นด้วยกับสิ่งที่ผิดว่าเป็นสิ่งที่ถูก
ครม. แล้วถ้าคณะรัฐมนตรีทำประชามติ
ครับ
จะเป็นเกราะป้องกันคณะรัฐมนตรีด้วยไหมว่าถ้าเกิดคณะรัฐมนตรีเขาถ้าประชาชนเขามีประชามติว่าเห็นด้วย คุณไปเปิดเลยอบายมุขครบวงจร ก็ไม่ต้องมีปัญหาว่าจะถูกหรือปัญหาเรื่องจริยธรรมศีลธรรม
จริยธรรมมันต้องอยู่เหนือกฎหมายแต่อย่างน้อยๆเนี่ยถ้าทำประชามติที่ผมท้าอย่างนี้เนี่ยผมจะบอกว่าถ้าประชามติผ่านนะ ผมจะหุบปากเรื่องนี้เลยผมจะเลิกคัดค้านเรื่องนี้เลย แล้วอาจารย์จะไปยื่นเรื่องจริยธรรมเรื่องอะไรก็
ว่าไป
อาจารย์ก็ว่าไปซึ่งผมก็เห็นด้วยกับการยื่นจริยธรรมนะแต่ผมจะ หุบปากเลิกคัดค้านเรื่องคาสิโนเลยถ้าผ่านประชามติ